ก่อนลงสนามทุกครั้งต้องฮีดยากันก่อนครับ เผาผลาญพลังปอดนะครับ ไม่กลัวใครท่าไหน มาดูรุ่นใหญ่กันเลย น้ำหนัก 120 โลโอ้โหคนถือป้ายก็สวยมากเลย มาดูนะครับ คนถือลูกโป่งเนี่ยโอ้เด็ดเด็ด อีโอโมโตะทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูนะครับยกแรกแหกหมานโดนไปก่อนอัตคัดไปก่อน
เสยคางไปก่อน
โอ้โหเสยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไหวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นขอทีโอ้โห เตะขาใจเย็น ฟาวนะแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ใจเย็นทีข้าอย่าร้องแล้วกันนี่โอ้โห โดน โอ้ยอะไรมดหยิกเหรอ โดนโดนเต็มเต็ม นี่เข้าโบกหน้านี่มาตรง ไม่กลัว นี่ดอกนี้
Okay.
เก็บพลังไว้ดอกนี้ดอกเดียวเท่านั้น